ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งพี่น้อง เส้นเล็กแห้งเย็นตาโฟ แม่ค้าเฮ็ดกินเองจุกๆเลย มีเครื่องมื้อนี้ก็มีกุ้ง มีหมูบด มีหมูสับ มีปลาหมึกกรอบ นี่ มีหลายอย่างเลย เปิดมื้อที่สองพี่น้อง มื้อวานนี่ขอบคุณหลายๆ ลูกค้ามาอุดหนุนดีดี จนว่าโต๊ะบ่มีหม่องนั่งกิน มีน้ำพริกเผาพร้อมเด้อ ขั่ว ถั่วนี่ขั่วเอง เย็นตาโฟ อันนี้ก็เจียวเอง มีกุ้ง มีหมู นี่ มื้อนี้พิเศษคือมีโกเด้ง ลูกชิ้นงัว ลูกชิ้นหมู ถั่วงอกเขาก็เอามาใหม่ๆ หม้อเดือดแล้วจ้า ผู้ใดสนใจมารับประทานได้เด้อ นี่ แม่ค้าภูมิใจเสนอ เมื่อวานให้หลายๆ <laughs> จนลูกค้ากินบ่เบิดแหม จนนั่นแบบว่าเส้นหมูลูกชิ้นเหลือ บอกว่า โอ้ย ให้หลายโพดว่าซั่น ก็เลยว่า เออ มื้อนี้ก็สิลดปริมาณลงจักหน่อยตามใจลูกค้า ผู้ใดมักเส้นน้อยเส้นหลายบอกได้เด้อ นี่ อันนี้เป็นเย็นตาโฟพิเศษ กุ้ง หมึก หมู โอ้ย เป็นตาแซ่บเอาให้ แม่ค้าก็เห็นคนมักกินเนาะ มักเฮ็ดนะ ก็เลยแบบว่าถ้าให้น้อยก็ย้านเพิ่นกินบ่อิ่ม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็สนใจ มารับประทานได้เด้อ <laughs> แม่ค้ามือใหม่ก็ขอโทษขออภัย บางทีก็ให้แบบว่า ให้หลายโพดน้อยโพด ยังจับบ่ถูกจุดนะนะ <laughs> บ่ได้ขายโดนแล้ว ห่างหายไปโดนแล้ว ก็มีผักก็มีกะหล่ำ แล้วก็ผักบุ้งแก้ว ข่อยสะออน ข่อยจั่งใดสิกินเบิด เฮ็ดไปเฮ็ดมา เติมนั่นเติมนี่ก็จะว่าเต็มถ้วยแหมพี่น้อง ผู้ใดมากินเมนูใดคอมเมนต์มาได้เด้อเพีย เส้นเล็กเด้อนี่ ใส่หลายๆ อยากกินหยัง แบบว่าคนมักกินน่ะ เฮ็ดแบบเฮ็ดให้หลายๆ แบบว่าเพิ่นก็สิได้อิ่มคือเฮาอะนะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง กล้องมาทางพี้ ได้เวลาโซยแล้วพี่น้อง แม่ค้าก็หิว เมื่อวานนี้ฮอดบ่มีเวลากินแหม ลูกค้าแบบว่ามาเรื่อยๆนะ ขอบคุณหลายๆ ข่อยขายหลายๆ เพีย เมนู ข้อยก็ว่าโอเคอยู่สิ วานฝรั่งมากิน ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ ว่าซั่นว่า เห็นคนกินได้ก็ภูมิใจเนาะแม่ค้า บ่รู้ว่าสิขาดทุนหรือสิได้กำไร แต่ว่าเฮ็ดแล้วมีความสุข แบบเขาเป็นคนมักกินนะ มองหัวเลยปะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มาอุดหนุน ที่รับชม ที่คอมเมนต์ หมู่ก็ให้กำลังใจหลายๆ เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้อง ชีวิตคนเฮาสิอิหยังมากมายเนาะ เฮ็ดของแซ่บกินมีความสุข กินอิ่มนอนหลับ สุขภาพแข็งแรงแค่นี้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย